ให้นำเงินหนึ่งก้อนที่คุณจะเอามาทำมาหากิน เตรียมไว้เลยในวันที่31ใส่พานให้สวยงามหรือใส่ภาชนะที่คุณมีอย่าไปเดือดร้อนไม่ต้องซื้อใหม่ มีผ้าอะไรสวยๆเอาลองเอาวางเอาเงินหนึ่งก้อนนะคุณจะสวดมนต์บทไหนครูไม่สนใจสวดไปเลยค่ะสวดมนต์ข้ามคืนคุณสวดไปเลย ในขณะที่คุณสวดมนต์ข้ามคืน จงนำเงิน แล้วอธิษฐานจิตนะคะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะคะปกติครูไม่บอกใครนะคะเพราะคนเชื่อก็มีคนไม่เชื่อก็มีนำเงินก้อนนั้นอธิษฐานจิตว่าเงินก้อนนี้นะคะจะสร้างปาฏิหาริย์ให้กับคุณเงินก้อนนี้จะต่อยอดธุรกิจให้กับคุณคุณจะทำเงินก้อนนี้ให้เป็นหลักร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านใครที่มีสินค้าหรือขายอะไรให้มาวางกับเงิน ไม่ว่าวันนี้คุณขายอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีสินค้าในมือจงนำสินค้าที่คุณมีอย่างละ1ชิ้นเป็นตัวแทนจงบอกเขาว่าจงมาเป็นตัวแทนของสินค้าทั้งหมดที่ฉันมี นำมาวางกับเงินที่คุณมาตั้งจิตอธิษฐานต่อยอดธุรกิจ เงินก้อนนี้อย่าไปรวมกับค่าใช้จ่ายทั้งหมดจงแบ่งมาเพื่อทำธุรกิจและต่อยอดเท่านั้น เงินส่วนที่คุณจะกินใช้ คุณจงแยกไว้ต่างหาก นะคะเพราะเงินส่วนนั้นเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีอยู่แล้วค่ะจ่ายออกไปรับเข้ามาจ่ายออกไปรับเข้ามาจ่ายออกไปรับเข้ามาแต่เงินส่วนนี้จะเป็นเงินการตั้งจิตอธิษฐานว่า จากปีนี้ต่อไปเงินก้อนนี้จะสร้างปาฏิหาริย์ให้กับฉันเขาจะเรียกพวกเรียกพ้องเรียกเงินเข้ามาอย่าง infinity อย่างไม่มีวันหยุดอย่างน่ามหัศจรรย์มาทุกทิศทุกทางอย่าไปชี้บอกเขานะว่าจะรวยจากทางไหนเงินจะต้องไปมาจากทางไหนไม่ต้องไปบอกเขานะคะ เขาจะเรียกมาทุกทิศทุกทางเลยแต่ด้วยความบริสุทธิ์และด้วยเงินที่ขาวสะอาดไม่สีเทาโอเคไหมคะ ถ้าใครที่ไปปฏิบัติธรรมใส่กระเป๋าไปค่ะอธิษฐานจิตก่อนที่คุณจะเข้าไปปฏิบัติ อธิษฐานจิตถึงเขาเพราะเราไม่สามารถเอาเงินหรือว่าเอาของไปวางได้ใครที่อยู่บ้านหรือใครที่มีปาร์ตี้ก็ช่างเฮ้ยพรุ่งนี้ฉันไม่ว่างสวดมนต์ข้ามคืนฉันมีปาร์ตี้จงอธิษฐานจิตในวันที่31เพราะเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครูค่ะจะทำช่วงที่ใกล้จะเข้าปีใหม่เพราะคุณเน้นไปทำปีใหม่คือวันที่1วันที่1เราทำบุญใส่บาตรอะไรเสร็จใช่ไหมคะเราอธิษฐานโอ้วันนี้วันแรกปีใหม่เงินไหลเข้าเงินไหลเข้าเราเห็นเงินเป็นกองเป็นกอบเป็นกำอย่างเงี้ยค่ะเงินจะไหลมาทุกที่ทุกทางเราทำเลยค่ะคุณทำแบบนั้นนะคะมันมีความสุขมันฟินมาก ให้เราตั้งจิตอธิษฐานว่าเงินก้อนนี้และสินค้าเหล่านี้จะสร้างชีวิตใหม่ให้กับฉันเขาจะสร้างเหมือนที่ครูทำกับชานพเก้าสินค้านพเก้าให้ชีวิตครูจากคนติดลบ30ล้านมีวันนี้ได้จากการอธิษฐานจิตค่ะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้คุณเดินให้คุณดูแล้วนะคะเหลือที่คุณจะเดินตามไหม คุณรู้ไหมเงินข้ามภพข้ามปีค่ะข้ามพุทธศักราช ใน0000เป็นการเปิดประตูแห่งโลกใบใหม่ใครอธิษฐานจิตทันตอน0000เป็นการอธิษฐานจิตข้ามปีเลยนะคะเปิดภพใหม่คุณจะได้แบบนั้น